สวัสดีครับเพื่อนๆ Extalia Thailand นะครับ วันนี้ผมพิกกี้ จะมาแนะนำเทคนิคในการหาเงิน สำหรับอาชีพ Phantom ให้ได้ 9M ภายใน 3 นาทีนะครับ ที่ได้เคยสัญญาเอาไว้เมื่อปีมะโว้นู่นแหละ <laughs> พอดีเพิ่งมีโอกาสว่างๆครับ ก็เลยได้ทำ ก็เชิญชมกันได้เลยครับ ในการหาเงินที่ map SH นี้นะครับ เราจะเน้น skill Phenom เป็นหลัก skill ปาไพ่3ใบนะครับ แต่ถ้าเรามี cooldown ของ skill Tempest แล้วเนี่ยเราก็สามารถลาก monster ให้มารวมกัน แล้วก็ใช้ Tempest เนี่ยจัดการได้ เพื่อที่จะได้ประหยัดเวลา ในการเดินหา monster นะครับ ไม่ต้องไปเดินหา monster แล้วใช้ Phenom จัดการทีละกลุ่มทีละกลุ่มครับ มันจะเสียเวลา จุดตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราใช้ skill ปาไพ่3ใบในการจัดการกับ monster เนื่องจากตรงนี้เป็นบริเวณที่ monster เนี่ยเกิดมากที่สุดครับ ถ้าเกิด monster เนี่ยมันลดลงหรือน้อยลงเนี่ย เราก็ไปดูด้านซ้ายกับด้านขวาของ map ครับแปลว่ามันไปเกิดด้านซ้ายด้านขวา map กันหมด เราก็ทำให้มันมารวมกันครับ แล้วก็ใช้ step เดิม คือการใช้ Tempest เนี่ยจัดการกับ monster เป็นกลุ่มๆ
감출 수 없는 거야. 네 눈빛이 흔들려. 묘한 시선 속에 심장이 뛰고 있어. 거친 숨소리가 촉각을 자극해. Crush, crush. 잠깐만 거기에 멈춰서 똑바로 바라봐봐. 숨겨온 진실을 이제 다 보여줄게. 자, 내 맘을 잡아봐. 느껴봐. Close to you and close to you. 모든 걸 다 줄게. 내가 보이니 close to me and close to me. 가져가 날. 여기가 끝이 아니야. 넌 아직 모를 거야. 아직 나에 대해 반도 안 보여줬어. 내 속 안에 있는 비밀을.
Cause you crush.
หลายๆคนคงจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเป็นอาชีพ Phantom เป็นอาชีพอื่นได้ไหม อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า Phantom เนี่ย เป็นอาชีพที่มีข้อได้เปรียบอาชีพอื่นก็คือ Phantom เนี่ยเป็นอาชีพที่มีค่าหลบหลีกเยอะที่สุดในเกม เมื่อเราไม่โดน damage นะครับ แปลว่าตัวเราจะไม่ปลิว เราก็ไม่ต้องไป ตั้งลำกด skill ใหม่เหมือนกับอาชีพอื่นๆ นี่คือข้อได้เปรียบของ Phantom ครับ อาชีพอื่นผมก็คิดว่าหาเงินได้จากแบบนี้เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าคงจะน้อยกว่า Phantom ใน กรณีที่เป็นวัดกันแบบนาทีต่อนาทีนะครับ ผมว่า Phantom เนี่ยเยอะที่สุดแล้ว